วันนี้พามาดูต้นทุเรียนนะครับ ก็มี ราสนิมลงบ้าง แต่ต้นนี้ไม่ลงนะครับ ต้นนี้ไม่มีปัญหาอะไร ก็จะมี จะมีต้นทางนู้นนะครับ ทางขวามือ เดี๋ยวให้ดูต้นนี้ก่อน ก็ วันที่สิบห้าพรุ่งนี้เก้าเดือนครึ่งนะครับ อนาคตเป็นเช่นไรไม่แน่ใจครับ มือใหม่เหมือนกัน นะครับ ต้นนี้ ก็ ต้นนี้ถ้าจริงๆแล้วมันก็พอได้นะครับ พอสวยอยู่ ใบก็ออกเหลืองๆ ไม่แน่ใจว่าขาดธาตุเหล็กหรือเปล่า หรือว่า ยังไม่แก่ เพราะว่าใบข้างในมันก็เขียวอยู่ เขาบอกว่าถ้าปลายใบไหม้แบบนี้นะครับ มันเค็มปุ๋ย นะเค็มปุ๋ย ผมอาจจะใส่ปุ๋ยเกิน แต่มันก็แปลก ใส่เหมือนกัน ทำเหมือนกัน แต่ บางต้นไม่เห็นมีปัญหาอะไร ก็เลยว่าน่าจะเป็นที่ดินที่โคนต้นนะครับ มีสองต้นนะครับเนี่ยต้นนี้ต้นหนึ่งที่ ที่มี เชื้อราราใบจุดลงนะครับเนี่ย ก็ฉีดยาแล้วนะแก้ไม่ยากครับ อันนี้ ก็ นอกนั้นก็อย่างต้นถัดไปเนี่ยนะครับ เคยมีช่วงหนึ่งผมปล่อยไว้ แมลงกินใบนะครับเนี่ยใบจะพรุนเลยนะครับ ก็ ต้องรอใบใหม่อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ไม่กินแล้วนะฉีด สารอินทรีย์ชีวภาพนะครับ เราเน้นไม่เน้นเคมีไม่เอาเคมีเลยนะครับ ยังไม่ได้ใช้เคมี นอกจากปุ๋ยเคมี สิบห้า ห้า ยี่สิบ เท่านั้นนะครับ ที่เราใส่ ก็ รอบหนึ่งก็สองเดือนนะครับ เพราะว่าเราใช้อินทรีย์ผสมเคมีด้วย ต้นนี้ต้องรอใบใหม่อย่างเดียวนะครับ ใบเก่าก็ ขี้เหร่อย่างนี้แหละนะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ ถ้า ถ้าทำไม่ได้ก็จะเลิกทำ <laughs> นะครับ เพราะบางทีก็เสียเวลากับมันเยอะ แต่ว่าตอนนี้ดูยังพอมีกำลังใจอยู่นะครับ เพราะว่า มันยังได้นะ ก็ทำไปนะครับ หาวิธี แก้ไข แล้วก็ช่วงนี้มีคนเอา ผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ มาให้ใช้ด้วย ก็เพิ่งลองใช้ดูได้ ยังไม่ถึงอาทิตย์นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าได้ผลยังไงนะครับ ก็จะ เล่าให้ฟังนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เป็นนวัตกรรมใหม่ เขายังไม่มีจำหน่ายในท้องตลาดนะครับ สั่งจากบริษัทโดยตรงเท่านั้นนะครับ ผมโชคดีนะ มีพรรคพวก เอามาให้ใช้ฟรีนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่า มันจะเป็นอย่างไรในอนาคตนะครับ ก็วันนี้นะ ก็เอามาลงให้ดูนะครับว่าทุเรียนนะครับ อย่างต้นนี้นะครับต้นนี้เล็กที่สุดเลย ก็คือพร้อมกันหมดนะครับ แต่ว่ามันจะตายไปรอบหนึ่งแล้วนะ ผมก็แก้ดินใหม่ ก็กลับมาก็น่าจะรอด แต่ว่าอาจจะตามเพื่อน สักพักหนึ่ง นะครับ ก็ให้ดูแค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ แล้วก็มีคำถามอะไรถ้าผมตอบได้ก็คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปตอบนะครับ หญ้าก็ไม่ได้ตัดนะช่วงนี้หญ้ายาวด้วยนะครับ ให้ดูเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ